ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ Blox Fruits อัปเดตนะครับพี่ทำคลิปแจกโค้ดช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือ ถึงบางคนจะได้โค้ดบางคนจะยังไม่ได้โค้ดนะครับพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือเนื่องจากที่พี่ไม่มีคลิปลงด้วยนะครับก็โอเคตอนนี้ Blox Fruits อัปเดตดีพอดีนะครับผม ก็เลยพี่ก็เลยขอมาทำคลิป แจกโค้ดด้วยกันนี่ครับผมนะก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้ง โค้ดเอาไว้ให้น้องๆนะครับผมนะก็โค้ดก็ เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใน ยังไงล่ะใต้คลิปนะครับผมนะก็ คลิปนี้ค่อนข้างจะสั้นหน่อยนะครับก็ใครที่ดูแล้วก็อย่ารีคลิปเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนดูให้จบแล้วกันนะครับผมนะโอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ข้างบนนะครับตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ